สงครามโลกครั้งที่สองเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน และมีผลกระทบอย่างมหาศาลต่อโลก ทั้งทางการเมือง สังคม และเศรษฐกิจ โดยมีสาเหตุและบริบทหลายประการที่ทำให้เกิดสงครามครั้งนี้ ซึ่งสามารถอธิบายอย่างละเอียดและเข้าใจง่ายได้ดังนี้ หนึ่งในสาเหตุหลักมาจากความตึงเครียดของชาตินิยม และลัทธิแก้แค้น หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศเยอรมนีต้องยอมรับสนธิสัญญาแวร์ซาย ซึ่งบังคับให้เยอรมนีเสียดินแดนหลายส่วน เสียอาณานิคม และจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาล อีกทั้งกองทัพถูกจำกัดขนาดและกำลังอย่างเข้มงวด ความพ่ายแพ้และความไม่เป็นธรรมนี้ทำให้เกิดความโกรธแค้นในเยอรมนี และเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้พรรคนาซีของฮิตเลอร์ได้รับการสนับสนุน อีกปัจจัยหนึ่ง คือภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่กระทบไปทั่วโลก ทำให้หลายประเทศประสบปัญหาการว่างงานสูง และความไม่มั่นคงทางสังคม สถานการณ์เหล่านี้เอื้อให้รัฐบาลเผด็จการและแนวคิดสุดโต่งเติบโตขึ้น เช่นในเยอรมนี ฮิตเลอร์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม และก่อตั้งรัฐเผด็จการพรรคเดียว ขณะเดียวกันในอิตาลี เบนิโต มุสโสลินี ก็ก่อตั้งระบอบฟาสซิสต์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อสร้างจักรวรรดิโรมันใหม่ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ยุโรปเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างมาก จักรวรรดิหลายแห่งล่มสลาย เช่นเยอรมนี ออสเตรียฮังการี รัสเซีย และออตโตมัน การล่มสลายนี้ทำให้เกิดรัฐใหม่ และความขัดแย้งทางดินแดน รวมถึงความกลัวต่อการขยายตัวของคอมมิวนิสต์ หลังการปฏิวัติบอลเชวิกในรัสเซียปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด หลายประเทศในยุโรปตะวันตกและกลาง เกรงว่าคอมมิวนิสต์จะขยายอิทธิพล จึงพยายามตั้งแนวป้องกันชายแดน และสร้างพันธมิตรต่างๆ ในเอเชีย ญี่ปุ่นมีความทะเยอทะยานในการครอบงำจีนและเอเชียตะวันออก ตั้งแต่การบุกแมนจูเรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงสงครามจีนญี่ปุ่นเต็มรูปแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด การขยายอำนาจของญี่ปุ่นสร้างความตึงเครียดกับจีนและชาติอื่นๆในภูมิภาค เช่นสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์สำคัญก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมนีเริ่มก้าวร้าวตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก โดยการส่งทหารกลับเข้ารักษาไรน์ลันด์และผนวกออสเตรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ตามด้วยการยึดซูเดเทนแลนด์ของเช็กโกสโลวาเกีย และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ยึดเช็กโกสโลวาเกียส่วนที่เหลือ อิตาลี บุกเอธิโอเปียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า โดยได้รับการสนับสนุนจากเยอรมนี ญี่ปุ่นขยายอิทธิพลในจีนและเอเชียตะวันออก รวมถึงการต่อสู้กับสหภาพโซเวียตที่มองโกเลีย สงครามโลกครั้งที่สองมักถูกถือว่าเริ่มต้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อเยอรมนีบุกลงโปแลนด์นำไปสู่การประกาศสงครามต่อเยอรมนีของสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศส ต่อมาเยอรมนีและอิตาลีรวมตัวเป็นฝ่ายอักษะ และญี่ปุ่นเข้าร่วมกลายเป็นพันธมิตรอักษะเช่นกัน การขยายตัวของสงครามเกิดขึ้นทั้งในยุโรปและแปซิฟิก ในยุโรป เยอรมนีพิชิตประเทศส่วนใหญ่ของยุโรปภาคทวีป เปิดฉากบุกสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด การต่อสู้ที่สตาลินกราดและเคิร์สทำให้เยอรมนีเสียขีดความสามารถทางการทหาร ในเอเชีย ญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ในเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามและเริ่มรุกคืบในแปซิฟิก ความพ่ายแพ้ของฝ่ายอักษะเริ่มชัดเจนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เยอรมนีถูกสหภาพโซเวียตตีตอบกลับทางตะวันออก ญี่ปุ่นปราชัยที่ยุทธนาวีมิดเวย์ ฝ่ายสัมพันธมิตร บุกอิตาลีและฝรั่งเศส ทำให้ประเทศเหล่านี้ยอมจำนนและเสียความริเริ่มของฝ่ายอักษะ สงครามยุโรปสิ้นสุดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังการยึดกรุงเบอร์ลินโดยกองทัพแดง และเยอรมนียอมจำนน ญี่ปุ่นยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สอง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากการทิ้งระเบิด nuclear ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ สงครามโลกครั้งที่สองส่งผลกระทบอย่างรุนแรง มีผู้เสียชีวิตกว่า หกสิบ ล้านคน รวมทั้งทหาร ยี่สิบสอง ล้าน และพลเมืองกว่า สี่สิบ ล้าน เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมทั่วโลกได้รับความเสียหายอย่างหนัก การเมืองโลกเปลี่ยนแปลง สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตกลายเป็นมหาอำนาจคู่ปรับ เริ่มต้นสงครามเย็น การปลดปล่อยอาณานิคม และขบวนการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนเติบโต สหประชาชาติก่อตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ และป้องกันความขัดแย้งในอนาคต สงครามโลกครั้งที่สองจึงไม่ใช่แค่ความขัดแย้งทางการทหาร แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางเศรษฐกิจ การเมืองและสังคมของโลก ทำให้โลกยุคหลังสงครามเปลี่ยนโฉมหน้า และสร้างเงื่อนไขใหม่สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในปัจจุบัน สงครามโลกครั้งที่สองเกิดจากความไม่พอใจหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ชาตินิยมสุดโต่ง ความขัดแย้งทางเศรษฐกิจ และการแสวงหาดินแดนของมหาอำนาจ และผลลัพธ์คือ ความสูญเสียชีวิตมหาศาล การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และการฟื้นฟูโลกหลังสงคราม